สงครามการค้าลดตัวทำให้ราคาทองฟิวเจอร์ร่วงลงอย่างไม่คาดคิด นี่คือเรื่องราวที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่คุณรู้หรือไม่ว่าด้านหลังของเรื่องราวนี้ยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายที่คุณอาจพลาดไปบ้าง และนี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดไปเช่นกัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาราคาทองฟิวเจอร์ได้ร่วงลงอย่างเห็นได้ชัดเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ และหลุดระดับ สี่พัน ดอลลาร์ในการซื้อขายช่วงเช้าตามเวลาของสหรัฐอเมริกาสาเหตุหลักมาจากนักลงทุนที่เริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ตลาดการเงินโลกตึงเครียดมานาน แต่ทำไมราคาทองฟิวเจอร์ถึงร่วงลงอย่างรวดเร็ว ที่จริงแล้วราคาทองสปอตได้ลดลง หกสิบสี่จุดสี่สาม ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันสี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ในขณะเดียวกันราคาทองคำตลาดโคแม็กของสหรัฐกำหนดส่งมอบเดือนธันวาคม ก็ร่วงลง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์หรือ สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าตลาดกำลังเริ่มมีความมั่นใจในสถานการณ์ทางการค้า แล้วสิ่งที่ทำให้ตลาดมีความมั่นใจนั้นมาจากไหน นายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐได้ออกมาแถลงว่าสหรัฐมีแนวโน้มบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับจีน ซึ่งจะทำให้สหรัฐหลีกเลี่ยงการเรียกเก็บภาษีศุลกากรต่อสินค้านำเข้าจากจีนในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันจีนก็ยอมเลื่อนการควบคุมการส่งออกแร่หายาก ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่คุณคิดว่าข่าวดีนี้จะยั่งยืนไปได้นานแค่ไหน ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กำลังเตรียมพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นอกรอบการประชุมสุดยอดกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก เอเปก ที่เมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้ ทรัมป์ได้ระบุว่าสหรัฐและจีนกำลังจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการทำข้อตกลงทางการค้า ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับตลาดแต่คุณคิดว่าข้อตกลงนี้จะแก้ปัญหาทั้งหมดได้หรือไม่ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดการประชุมครั้งนี้ไม่ได้แก้ไขเพียงแค่ปัญหาการค้าแต่ยังคาดหวังว่าจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งเกี่ยวกับ TikTok รวมทั้งทำให้จีนกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐอีกครั้ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเศรษฐกิจทั้งสองประเทศแต่คุณคิดว่าการกลับมาซื้อถั่วเหลืองนี้จะเป็นเพียงแค่สัญญาณทางผิดหรือไม่ อีกหนึ่งเรื่องที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคือการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้ ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดการเงินอย่างมาก และคำถามสุดท้ายที่เราต้องถามตัวเองคือ หลังจากที่ราคาทองฟิวเจอร์ร่วงลงอย่างรวดเร็วนี้ คุณคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนหรือไม่ หรือว่านี่เป็นเพียงแค่สัญญาณทางผิด ที่จะทำให้ราคาทองฟิวเจอร์ขึ้นกลับมาอีกครั้งในอนาคต ขอให้คุณคิดอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ และอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทีแบงค็อกไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ทีแบงค็อกไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช channel สแลช ยู ซี เอฟ เอ็ม ซี วี โอ ซี จี เอช ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง เอ็กซ์ จี